สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ หนูขอให้แม่จี สุขภาพร่างกายแข็งแรง แม่จีนะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ หนูขอให้หม่ามี มีสุขภาพแข็งแรงหม่ามีทำงานหนักหม่ามีต้องเดินทางไกลดาคิดถึงหม่ามีค่ะดาอยากกอดหม่ามีทุกวัน ดารักหม่ามีนะคะ
Happy Mother's Day มามีและดนคิดถึงมามีครับ ขอให้มามีสุขภาพแข็งแรง
หนูอยากให้หม่ามีแข็งแรงหนูหนูรักหม่ามี หม่ามีสวยโลก หนูอยากสวยเหมือนแม่ I love mom.
ให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้แม่สวยๆ หนูรักแม่มากที่สุดเลยครับในโลกครับ เป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซน
หนูรักแม่ แม่กวางคะ หนูจะเป็นเด็กดี ไม่ดื้อ หนูรักแม่ ขอให้แม่รวยๆ สวยๆ แม่ที่สุดในโลกเลย แม่ทำงานหนักหาของมาให้หนู ให้หนูกิน หนูขอบคุณแม่นะ ที่เลี้ยงหนูมาตลอด
เมื่อกี้เห็นว่าแม่ชีสวยวีโว 我的那我的那手胖胖海外，我ว่าแม่ครับ
รักแม่ต่ายครับ หนูอยากให้แม่ต่ายสุขภาพดีครับ หนูจะไม่หนูจะเป็นเด็กดีครับ ผมรักแม่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องทาดาครับ วันนี้ผมจะมาบอกรักแม่ครับ ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ ชายกระทิง วันนี้ผมจะมาบอกรักแม่ครับ แม่คือดวงใจของหนู แม่คือคนที่เลี้ยงหนูมา ตั้งแต่เล็กจนโต ต่อไปนี้จะไม่ดื้อไม่ซนดูแลคุณปู่คุณย่าทำให้คุณแม่ภาคภูมิใจในตัวหนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอีทิงค่ะ หนูรักแม่มากที่สุดในโลกเลยค่ะ แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หนูจะเป็นเด็กดีใจเรียน หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยนะคะ หนูรักแม่ที่สุดในโลก ค่ะ แอมเหนื่อยไหมคะ หนูอยากให้แม่เยอะๆ หนูรักแม่แปมที่สุดในโลกเลยค่ะ หนูรักแม่อยู่ที่สุดในโลกค่ะ จะตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี ไม่ซนค่ะ รักแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าน้องดีใจค่ะ วันนี้หนูมาบอกรักคุณแม่ค่ะ แม่ของหนูเก่งที่สุดเลยค่ะ หนูรักคุณแม่ที่สุดในโลก หนูชื่อน้องขวัญข้าวค่ะ คุณแม่คะ คุณแม่ทำงานที่กรุงเทพเหนื่อยไหมคะ วันนี้หนูเอากำลังใจมาให้คุณแม่ค่ะ หนูรักคุณแม่มากที่สุดในโลกเลยค่ะ หนูชื่อน้องแอนฟิลค่ะ ที่หนูรักคุณแม่ที่สุด หนูขอให้มีแม่แข็งแรงหนูชื่อน้องพาวค่ะ แม่อ้อมคะ แม่อ้อมเป็นผู้หญิงที่เก่ง ทำทุกอย่างเพื่อหนู ดูแลหนู หาข้าวให้หนูทานซื้อของเล่นที่หนูอยากได้ แม่อ้อมที่สุดในโลกเลยค่ะ หนูชื่อน้องฮาราครับ หนูจะมาบอกรักแม่ครับ ผมรักคุณแม่ครับ ชื่อน้องเจ้าคุณครับ
วันนี้ผมจะมาบอกรักคุณแม่ครับ
วันนี้ผมจะมาบอกรักคุณแม่ครับ
แม่เธอชื่ออะไร
ชื่อว่าหม่าม้า
มาม่าครับ
หม่าม้าครับ เจ้าคุณรักหม่าม้าที่สุดในโลก เจ้าคุณยังไม่ดื้อจะเป็นเด็กดีครับ
หนูชื่อน้องสมายค่ะ คุณแม่ของหนูทั้งเก่งทั้งสวยค่ะ หนูรักคุณแม่ที่สุดค่ะ หนูสัญญาว่า หนูโตขึ้น หนูจะหาเงินให้ได้เยอะๆ คุณแม่ไปเที่ยวค่ะ
ชื่อไคลินครับ
หนูรักคุณแม่ครับวันนี้หนูมาบอกรักคุณแม่ค่ะ หนูรักคุณแม่ทุกวัน หนูจะไม่ดื้อ หนูจะตั้งใจเรียน ให้เป็นคนเก่ง เอาคุณแม่ค่ะ หนูรักคุณแม่นะคะ หนูชื่อนางวีนัทค่ะ หนูรักคุณแม่ที่สุด หนูสัญญาว่า หนูจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เป็นคนเก่งของครอบครัวค่ะ หนูขอให้แม่ มีสุขภาพแข็งแรง สวยๆรวยๆค่ะ ผมรักคุณแม่ครับ
ผมชื่อแจ็คครับ
ผมชื่อแจ็คครับ ผมรักคุณแม่ครับ คุณแม่ของผมเก่งที่สุด สวยที่สุด ผมโตขึ้นจะดูแลคุณแม่และทุกคนในครอบครัวครับสุขสันต์วันแม่ครับ
หนูชื่อน้องไมนินค่ะ หนูรักคุณแม่ที่สุดค่ะ หนูจะไม่ดื้อ หนูจะตั้งใจเรียน หนูรักคุณแม่มากค่ะ
ครับผมชื่อน้องอานิวครับวันนี้ผมจะมาบอกรักคุณแม่ครับรักคุณแม่ที่สุดครับ แม่ของผมทั้งสวยทั้งเก่งผมขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงครับ
ผมชื่อน้องตะวันครับ ผมรักแม่ครับ แม่ของผมเก่งมาก ดูแลผมกับน้องเป็นอย่างดี ตะวันยังไม่ดื้อครับ ตะวันจะเป็นเก่งของคุณแม่ครับ หนูรักคุณแม่ครับ
ผมชื่อน้องแพทริกครับ หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ แม่ของหนู เก่งเป็นที่หนึ่งในดวงใจของหนู จะไม่ดื้อ หนูจะไม่ซน หนูจะไม่วิ่งเล่น ให้หกล้ม ให้คุณแม่ทำแผลให้ หนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณแม่ครับ
ผมชื่อฮอตเตอร์ครับผมรักคุณแม่ครับฮอตเตอร์จะไม่ดื้อจะตั้งใจเรียนเป็นคนเก่งของคุณแม่ ให้คุณแม่ลงทุนกายครับผมรักแม่ครับ หนูชื่อน้องเอเมลค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกรักคุณแม่ค่ะ หนูรักคุณแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ หนูจะไม่ดื้อ หนูจะตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ รักแม่นะคะ